โอ้เสียดายมาไม่ทันครับ ตอนนี้ก็ช่วยน้องคูโบต้าขึ้นอยู่ครับ ดันขึ้นมา ก็ช่วยคูโบต้านะครับ รุ่นสามตันโดยเจ้าซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ โกเบโก้ สองร้อยขีดแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ตอนนี้ก็พยายามช่วยน้อง คูโบต้าดันขึ้นมาจากบ่อครับ ตอนนี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วครับ ก็สรุปเป็นอันขึ้นได้แล้วนะครับ น้องก็หลุดมาจากโคลนข้างล่างนู่นนะครับ นำโดยช่างโจ้ครับ เอาหลุดเอาขึ้นมาจาก จากบ่อดินด้านล่างนู่นนะครับ เสียดายจ่าพาจกวิ่งมาไม่ทันครับ